สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมกับพี่น้องพาเฮง คลิปนี้ก็เป็นแนวทาง หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 อีกแค่ 3 วัน อีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูว่ามีของเจ้าไหนบ้าง ใครได้ดูคลิป 1 คลิป 2 คลิป 3 แล้วบ้าง ก็มีแต่เจ้าเป๊ะๆปังๆนะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายนะคะ และก็ขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าคลิปนี้มีเจ้าไหนบ้าง มาดูเจ้าแรกนะคะ เจ้าแรกนางฟ้าให้โชค นางฟ้าให้โชคนะคะ เข้า2งวดติดแล้วนะงวดที่วันที่ 17 มกราก็ให้เด่น 9 มานะคะ ก็ตัวเจาะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย 5929 นะคะ งวดที่แล้วงวดที่1งวดที่ 17 มกราคม ทีนี้งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาให้เด่น 3 นะ ก็มา 30 ล่างตัวเจาะด้วยนะคะ ตัวเจาะด้วยแล้วก็3 83 แต่ว่า 0 มาเสียบกลาง 0 มาเสียบกลางนะคะ ก็เลย เป็น 308 นะคะสำหรับนางฟ้าให้โชค ส่วนงวดนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ให้เด่น 5 มา 5 อีกแล้วเห็นไหม5 ชนกันเยอะนะ ให้เด่น 5 มานะคะ ส่วนจับคู่จะมี 56 นะคะ 56 26 46 58 28 48 35 7 5 8 5 2 5 9 3 5 7 2 5สวยนะคะ เลขสวยเหมือนกันเนาะ เห็นชัดไหมคะ คือภาพก็ไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ว่า พี่น้องก็ได้มาแบบนี้ค่ะ ภาพไม่ค่อยชัดเลย ภาพจะเป็นแบบมัวมัวเบลอๆหน่อย แต่ก็เห็นชัดอยู่เนาะ แคปไว้นะคะ แคปดูแล้วก็ซูมเข้าดูนะคะ สำหรับนางฟ้าให้โชค ทีนี้มาดูเจ้าต่อไปค่ะ เจ้านี้พี่น้องไปเจอมานะคะ BNY หรือเปล่านะคะ @BNY หรือเปล่า พี่น้องก็ไม่แน่ใจนะ อ่านผิดหรือเปล่า อันนี้ไปเจอมานะคะ เห็นว่า เลขเขาก็โอเค งวดที่แล้วเข้า งวดนี้ลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ งวดที่แล้วเข้า 3 ตัว นี่เขาให้แค่ 3 ตัวมานะ ให้ 3 ตัวชุด 3 ตัวล้วนๆเลย งวดที่แล้วเข้า 380 งวดนี้เขาให้ตัวไหนมาบ้าง งวดนี้ให้ 2 3 4 8 9 0 3 4 5 นะคะ 2 8 3 2 9 3 4 8 3 2 8 4 2 9 4 4 8 5 2 8 5 2 9 5 3 8 5 นะคะ แล้วก็ 493 แล้วก็ 495 มีกี่ชุดเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ชุดนะ 14 ชุด ก็ลองจัดดูนะลอตเตอรี่เรานะคะลองจัดดูไม่แน่นะคะ อาจจะ 3 ตัวท้าย 3 ตัวหน้านะคะ 2 ตัวล่างลองเลือกดูได้นะคะ ว่าชอบตัวไหนหรือจัดทุกตัว หรือชอบตัวเด่นตัวไหนก็ลองดูนะ อย่างงวดนี้พี่น้องเห็นเยอะก็คือ5เนาะชน5เยอะกับ4นะคะ4ก็เยอะเหมือนกันเนาะ4ก็หลายเจ้าเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม2 8 4อย่างเงี้ย2 4 3 4 5 2 3 4อย่างเงี้ยค่ะ2 9 4 4 9 5นะ สำหรับ ของ at by and y นะคะ อ่านผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับเจ้านี้เก็บตกนะคะ เลขเก็บตกวันที่ 16 กุมภาพันธ์17 สิ 17 กุมภาพันธ์ให้มาให้เด่น 4 1 และก็ 3 นะคะ 4 1 แล้วก็ 3 เราจะไปหมุน 3 ตัวนี้ก็ได้นะ 4 1 4 3 1 3 นะคะ ก็ได้ 6 คู่เนาะ3 ตัวก็ 4 1 3 3 1 4 นะคะ ลองกลับดูนะคะสำหรับเจ้านี้ เลขเก็บตก มาดูเจ้าต่อไปนะคะ อันนี้ 10 ล่างนะคะ ให้ 10 ล่างของดาวบนฟ้าให้มา 4 ชุดนะคะ 4 ตัว 10 ล่างปัก 10 ล่างนะคะ 3 5 8 แล้วก็ 9 3 ชอบ 3 ไหน 5 ไหน 8 ไหน 9 ไหนก็ลองจับคู่ดูนะคะ เจ้านี้ดาวบนฟ้า ส่วนเจ้านี้นะคะ ทิศทางรวยทิศทางรวย งวดนี้ให้ 6 มาค่ะ 6 เด่นเม็ดเดียวเลยนะคะ จับคู่มาให้แค่ 2 คู่เอง 6 1 6 2 นะคะ 6 1 6 2 ใครที่ตามเจ้านี้อยู่ก็ลองดูนะคะ งวดนี้มาลุ้นกัน ว่าจะ ปังไหมก็ชนกับหลายเจ้าอยู่นะคะหลายชนกับหลายเจ้าอยู่นะ 6 งวดนี้นะคะ สำหรับแอดแมวแมวนะคะแอดแมวแมวให้มาคือ 6 8 2 1 0 8 1 7 0 1 แล้วก็ 77 เน้นมาเลย 6808 แล้วก็ 7708 ออกแล้วงวดเมื่อกี้งวดนี้ไม่แน่นะคะ อาจจะมาตัวกลับก็ได้หรืออาจจะเป็นลงล่างก็ได้นะงวดที่แล้ว 308 บนเนาะงวดนี้ก็อาจจะมา 80 หรือ ลงล่างก็ได้นะคะสำหรับแอดแมวแมว มาดูเจ้านี้กันค่ะ เจ้านี้หวยรัฐบาลไทยนะคะหวยรัฐบาลไทย ของเฮียอ๊อดนะคะ ของเฮียอ๊อดงวดที่แล้วให้ 08 เม็ดเดียว 308 อันนี้พี่น้องก็ไปเจอมานะคะ ไปเจอมาแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอันเนี้ย ยังไงนะคะเพราะพี่น้องก็ยังไม่เคยตามเจ้านี้นะแต่ว่าไปเจอมาก็ลองเอามาแบ่งปันดูนะคะก็ของเฮียอ๊อดนะงวดนี้ให้54ค่ะให้54จริง 100% ด้วยนะคะของแท้จริง 100% ให้54เม็ดเดียวเลยเด่นๆส่วน3ตัวนี่ เราก็ไปจับใส่ดูนะว่าชอบตัวไหนนะคะ ชอบตัวไหนลองจับใส่ดูนะของเฮียอ๊อดนะคะ มาดูเจ้าสุดท้ายนะคะอันนี้ปิดท้ายก็คือเลขดับล่างเจ้านี้แม่นค่ะเจ้านี้แม่นนะคะของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะคะพี่น้อง ตามเจ้านี้อยู่แล้วก็ เข้าดีทีเดียวค่อนข้างสถิติดีมากๆเลยดับล่างนะคะดับขาดล่างเลยนะ5ดับ5แต่ว่าถ้าไปเด่นไปชนเด่นกับเจ้าไหนที่เราคิดว่าเราชอบแล้วแม่นเราก็เลือกเล่นตัวเด่นเลยค่ะเลือกเล่นตัวเด่นเลย5นะคะ5อะไรก็จัดไปแต่อันนี้ก็ เป็นเพียงแนวทางนะคะงวดก่อนก็เข้านะให้ดับล่าง1นะคะงวดก่อนเข้านะดับล่าง1ก็ไม่มี1เนาะงวดก่อนออกอะไร30ใช่ไหมคะก็ผ่านนะอันนี้ผ่านนะคะส่วนงวดนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ครบกับแนวทางทุกแนวทางแล้วนะคะคลิปที่4สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามี แนวทางไหนที่เป๊ะที่ปังอีกนะคะคลิปนี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังอย่าลืมก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ